เดี๋ยวฟังมือใหม่ฟังก่อน นี่นะของอ่ะมันจะแบบเราเวลาเราไปเรา
แล้วพี่มีที่อะไรถือไหม
ก็ฟังสิไอ้เหี้ยจะสอนอยู่เนี่ย ไอ้เหี้ยถามอยู่นั่นแหละถามที่ไม่ได้ที่อยากให้ถามไม่ถามวะ
โอ้ยอยากรู้ถามก็ผิด
ไอ้เหี้ย มันคือของเก็บกระเป๋าได้ 4ช่อง
ยูนี้อย่าเต้นนี่เสียงกระป๋องกระแป๋งมันดัง
อะไรนะ
นี่วางนี่เก็บแอบกูเก่ง
ของมึงก็ต้องไปหาดูมันจะเป็นพวกเศษเหล็กลังเบียร์อะไรแบบเนี้ยเข้าใจไหม
เกมอะไรอ่ะ
ได้ผมหยิบหมดเลยนะ
จะรู้เอง
เฮ้ยทำแบบยูนะไงอ่ะ
หยิบไปเลย
ยูนะทำไงอ่ะสอนมั่งดิ
อันไหนไม่ต้องหยิบเดี๋ยวเพื่อนข้าก็บอกเอง เห็นนะ อันนี้เราไปด่านง่ายๆก็อย่าไปอยู่ใกล้รังผึ้งเข้าใจไหม
ไหนรังผึ้งไว้ไอ้เหี้ย
นี่ไงเหี้ยมึงก็เดินมาสิเดินตามกูมาสิ มึงตามไกด์มามึงเดินตามใครไอ้พวกนั้นมันสอนมึงหรอฮะมันสอนมึงไหม
ไหนอ่ะ
กูยังไม่เห็นมึงเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูอยู่เนี่ยเสื้อสีชมพูดิสัตว์
โอ้ยมึงตัวไหนกูยังไม่รู้เลยพี่
ไอ้เหี้ยก็ดูชื่อบนหัวดิส้นตีน เหี้ย
มันมองเห็นมากมั้งไกลๆอ่ะ
ใครตั้งนาฬิกาปลุกวะ
กูเองแหละทำไมอ่ะ
นี่ มันตุ่มทางมันตุ่มมึงต้องหาต่อเอง
เฮ้ย ใครปิดไฟอ่ะใครปิดไฟตั้ง
แล้วมึงจะโยกอะไรทำเหี้ยอะไรอ่ะโยกดิ
เฮ้ย
แล้วมึงจะโยก
ใครปิดไฟอ่ะใครปิดไฟตั้ง
แล้วมึงจะโยกอะไรทำเหี้ยอะไรอ่ะโยกดิ
เฮ้ยอีเหี้ย
อยู่ไหนกูยังไม่เห็นเลย
ก่อกลุ่มก่อกลุ่มก่อกลุ่ม stick together stick together
โหลไป ใครมันใช้ตัวกระโหลกว่ามึงใช้ตัวกระโหลกทำเหี้ยอะไร
เนี่ยมันมีของเนี่ยไม่หยิบกันเลย มันอยู่เนี่ย เป็นงูมันฉกมึงแล้วเนี่ยอยู่นี่กระบนเนี่ย ไม่มีอะไร
กูนี่ มาดิมาดิ
เอ้ยมึงอย่าตื่นมึงอย่าตื่นมึงอย่า
เหี้ย
ไว้พ่อมึงอ่ะ เฮ้ยอะไร อะไร อะไรอ่ะไอ้เหี้ย
เลย
ตายอ่ะเลยตบอยู่นี่
มันเลื่อนเร็วๆพี่
เมื่อไหร่ยูนี้จะเกิดอ่ะ
ดม
เฮ้ยด้วยด้วย
เหี้ยกูตามไม่ทัน
เฮ้ยรอด้วย
อย่าจะโดนพึ่งนะเว้ย มันเป็นตัวละครถ้ามันเป็นเทาๆมึงไม่ได้ยินเสียงจริงๆอ่ะ
ไหนพึ่งวะไอ้เหี้ยเนี่ยคือหลังพึ่งวะ อ๋อนี่เหรอ
แล้วมึงจะเปิดเสียงเบาทำเหี้ยอะไรอ่ะมันก็ไม่ได้ยินเหี้ยอะไรดิ
กูกลัวครับไอ้เหี้ย
มึงไม่ต้องกลัวหรอกกูกลัวมึงสุดแล้วตอนเนี้ยโวยวายอยู่นั่นแหละ
เอาแล้วลูกพี่ทำไงอ่ะ
วางไว้วางไว้นะวางไว้กดจีวาง
เอาจริงลูกพี่ไว้เนี่ยนะ
ให้เขาเฝ้ายานไป
ไม่เอาเอาไปด้วย
เอาไปทำเหี้ยอะไรเดี๋ยวมันเสียเงินเยอะเอาวางไว้
เอาเดี๋ยวลูกพี่เหงา
เขาต้องกู้ศพเพื่อน ไม่เหงาหรอกว่านั่งดูมึงอยู่เนี่ยไม่เหงาหรอกนั่งดูมึงอยู่บนฟ้านู่นน่ะสักที่นึงน่ะเนี่ย
เดี๋ยวลูกพี่เหงา ไม่เป็นไรเอาไปด้วยอยากมีลูกพี่ข้างกายไว้ดีที่สุด
กูบอกให้วางจะเอาของไปถือเอามือไปถือของ
กูไม่วาง
นับพร้อมกันมา1 2 3กดอีกครั้ง
พ่อมึงไอ้เหี้ยไม่เข้าล่ะ ไอ้เหี้ย กูก็มองหาไปเถอะ
ทีนี้ ถ้าเจอตัวอะไรอย่าส่งเสียง
เฮ้ยเฮียเจอตัวอะไรเปล่าวะ เฮ้ย
โอ้ยเอ้าทำไมยูมิยังไม่ฟื้นเนี่ยพี่ดมไปก็ได้ช่วยยูมิหน่อย ปั๊มหัวใจหน่อย ยูมิตาย
เฮ้ยเข้ายานเข้ายานเข้ายาน
เอายานเข้ายาน
เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไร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 อ่ะพี่
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
พี่ดมตัวอะไรมา
ไม่กลัวนะไอ้เหี้ยผมบอกเลยไอ้เหี้ยมันไม่ไหวผมหรอก
อย่าพูดอย่าพูดพูดหาพ่อมึงเหรอเดี๋ยวมันก็
ไหนอ่ะพี่ดมยังเห็นอ่ะ
อย่าไอ้เหี้ย
แล้วพี่มันนี่อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างนอกยานเนี่ยก็รอให้พวกมึงหุบปากแต่มาต่อจ่อหน้าประตูเลยเดี๋ยวกูโยกเลยรอบนี้ถ้าเกิดสมมติว่า
กูไม่รู้ว่าเรากำลังทำเฮ้ยทำไมมันโวยวายอีกแล้วอ่ะ
มาลีเตรียมขึ้นยานนะมาลีเตรียมขึ้นยานนะจะโยกเลยนะ
ว้าวไอ้เหี้ยโดน เรากลัว ไอ้เหี้ยตัวมันเลอะเลยสัตว์ กลัวมึงหรอก โอ้ยแต่มึงบอกว่าเปิดมาจะเป็นพี่มาลีไงเปิดมาเป็นตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
อุ้ย
โดนดิโดนดิเหี้ยโดนดิโดนดิ
โอ้โห
2023พุทธศักราชนี่แก๊งกูมาแรงสัสตาแดงจัดพุทธนินจาแก๊งมึงอะแม่งมาแรง
เค้กเร็ว เออกูไปขนแคปด้วยอยู่แล้วน้องกูจะหนียังไงเฮ้ย
ก็เดี๋ยวไม่ต้องก็นี่ไงเดี๋ยว
ชุบกู กูออกเกมนะงั้นอ่ะ กูออกแล้วนะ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  อ่ะกูออกละ
172
1261
1072พูดหลายรอบเราจำบ้างเหอะ
1261จำได้
1072
กูไม่จำครับกูบ่นบ่
โอ้เราจะมีแค่นี้จริงเหรอรู้สึกเหนื่อยแล้วอ่ะ
หนึ่ง นั้นใหม่มา
อะไรวะ
นั้นใหม่มาอุ้ยอย่าขุด
ไม่รู้ครับอุ้ยอะไรอ่ะความรู้อยากไปทำว่ะ เฮ้ยรูนไปแล้วเว้ยรูนไปแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ได้กิฟเว้ยมันไปแล้วเว้ย เฮ้ยไปเลี้ยว ไปเลี้ยว
ไปเลี้ยว
โอ้ยกูไม่อยู่แล้วไปเลี้ยว โอ้ แต่มันบอกอยู่ไม่ได้ ไปฟังงานใหม่ดีกว่าชิว
อาจจะไม่ฟังงานใหม่หรือเกิดขึ้นใหม่
ๆเย้ บอกให้นะถ้ามันไม่ใช่คนขนแคปไอ้คนเก็บใส่รถกูแข่งมันไปแล้วไอ้เหี้ยฟาวเนี่ย ไอ้รูมันหายไปเลยว่ะคนดู งานใหม่ที่ไหนวะ นี่แน่เลย ไปต่อแถวนี้จะได้รีบทำรีบเสร็จเฮ้ย
ว่าเงินแดงมีเป็นล้านเลยอะมันเนี่ย
โอ้แล้วคนไปไหนหมดวะเหี้ยกูขอกูไม่
ไม่คุยหินไปมันเต็มเลยกูไม่ขนเลยแคปอะ
เออกูไม่ขนละ
ไปละเหี้ยงอน
ไปละไอ้เหี้ย กูคาใจว่ะกูอยากไปดู อุ้ยเหี้ย
โห โอ้ยเหี้ยคนโคตรเยอะอะ
โอ้
โอ้โห
โอ้โห ไอ้เหี้ยนี่แบ็คแน่นอน ไอ้โบ๊ท บังลอน เอ็ดดี้ โอ้โหทิวลอย ทีนี้น่าจะไอชาลีโอ้โห ทิวเลยดิ ไอ้เหี้ย โอ้โห เอาคนนี้มันได้เหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยลูนหนีจะขนแคปมาทำงานโอ้โหสุดยอด ไอเดม ไอลี มันยังพูดนะ
เจอ เจออยู่ที่นี่หมด นึกว่าอันไหนไม่รู้
โอมนะโม
โอมนะโม
ลูซิเฟอร์
แคสเปอร์
แคสเปอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์ เฮ้ย ไอ้เหี้ย ได้
ที่น้ำบ้านอยู่ไหน
ขอโทษนะจ๊ะ
เฮ้ย
หลวงพ่อครับผมวันนี้ขอให้แข่งสองอย่างเป็นใจได้ไหมครับขอให้ดวงดีๆได้ไหมครับพ่อ
ตั้งใจตั้งใจ
เสียงเหมือนอันนั้นอะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะมึงว่ามีจริงไหมครับตอนแรกกูไม่เชื่อตอนนี้กูเริ่มเชื่อแล้วจริงๆอ่ะ
กูเชื่อแล้วกูเชื่อแล้วกูเริ่มรู้แล้ว
มันกระตุกอะไรวะหงุดหงิดอยากทุบคีย์บอร์ด
เปล่า
คีย์บอร์ดยูมิมันเป็นอะไรวะไอ้ดุ๊ก
เออ
คีย์บอร์ดมันเป็นแบบว่าสมมติว่ากด A ใช่ไหมมันไปกด F10 อ่ะมันจะพังปะ
มันเคี้ยวหมูจัดเลยนะมันเป็นแบบ macro อะไฟจ่ายคีย์บอร์ดไม่พอเปล่า
ไม่แต่ว่ามันไม่มีสายนะมันจะเอาไฟ
ต้องซื้อคอมใหม่พี่
เดี๋ยวต้องใส่ถ่านใหม่
ไม่มันต้องชาร์จแบต
ไม่หรือไม่ก็
ใช่ก็ชาร์จแล้ว
เยอะคือมันต้องเอาไปตากแดดเว้ยมันจะชาร์จไฟโดย
มั่วจัดไอ้เหี้ยนี่มั่วจัด
เซลล์อ่ะอ้าว
อันนี้อยู่เพลินหรือเปล่าเนี่ยพี่
มั่วจัด
เอาจริงจังหน่อยมันเล่นไม่ได้ วิ่งอยู่มันหยุดเดินเนี่ย
คีย์บอร์ดโซลาร์เซลล์
มันดังตืดตืดไหมเวลาตอนเดินไม่ได้อ่ะ
ไม่ดัง
อ๋อ
ไอ้โดยไม่มีใครมีพูดเป็นเรื่องมีประโยชน์อ่ะ
เอ้าไม่ใช่
คือเลทกันเกินอ่ะ
เอาแล้วมันมีวิธีอื่นไหมอ่ะ
ไม่มีคนเนี่ยคนดูบอกผมเคยเป็นต้องเอาไอ้พวกแบตรถยนต์เนี่ย
พ่อมึงไง
ขายร้านสุด 2.1 คนดูบอก
ไอ้ดูลองเปิดฝากระโปรงหน้าที่กดจีเหรอเพื่อน ดูแบตรถยนต์ให้ยูมิให้ยูมิ
เอาไอ้เหี้ยฝากระโปรงหลุด
ไอ้ยูมิเห็นไหมนั่นน่ะไอ้ขาวๆนั่นน่ะ
มันหม้อน้ำมันหม้อน้ำ
กู ใหญ่บ้าเนี่ยมึงจะมาสักที
โอ้
อย่าส้นตีน สล็อตตอนนี้มีอยู่30 คน เย้ ผู้นำโง่เลยจะตายกันหมด คุย พอ เดี๋ยวโดนเมียด่า
มึงเรียกช่างมาเลยซ่อมทุกคันอะ
ทำด้วยทำด้วยโดนเลี้ยง
ได้พี่พูดเองนะ
เออทุกคันอะไอ้เหี้ยเรียกมาเถอะ
เฮ้ยประตูหลุดขอหน่อยละกัน อุ้ยจักรยานโซ่ตกเว้ย
ไอ้เหี้ยดูมาแม่งเต็มแลนเลย เฮ้ยไอ้รอส โอ้ย ชิบหายแล้วออกไงอ่ะไอ้เหี้ย ออกไงอ่ะไอ้เหี้ย
แล้วมีสายแปรระยอง
อุ้ยไอ้สัตว์
ชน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  โอ้พี่พัง
เอ้า โอ้พี่มันออกได้
ช่างครับซ่อมทุกคันเลยนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ทุกคันที่อยู่ตรงนี้เลย
เมื่อใครเอ่ย
ครับผมเท่าไหร่ครับทั้งหมด
ทั้งหมด 14,650 ครับ เอา 14,600 ก็ได้ครับ กระเป๋า 1621
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
เหมาไงช่างรถได้หรือว่าไง
ทีหลังนะเวลาเรียกซ่อมรถพวกมึงอย่าเสือกอยู่ให้กูเห็นนะ ไอสัตว์นี่แค่4 คน114,000ไอสัตว์มึงบ้าปะเนี่ย
จักรยานโซ่หลุด ปั่นไปล้อหลุดจักรยานสีแดง
แค่นี้ก็
<laughs>
กูไม่มีดนตรีแบบหัวใจเลยเหรอวะไอ้เหี้ยแม่ ร้องเพลงเป็นเหรอวะ
ไม่ตรงกันเนี่ย
แค่ขึ้นก็เหินแล้วอ่ะ
แค่ขึ้นก็เหิน
เฮ้ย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  ความมาหน้าเฮ้ย
เฮ้ยความ
ทำยังไงอะ
ไอ้เหี้ย เหี้ย
มาได้ดิมาได้ดิ
เกินได้เกินได้รอบก่อนเราก็เกิน
เฉียงเกินมา22เพราะรอบที่แล้ว24ป่ะ24 22เราเก็บก่อนไอพีมอ่ะใช่ป่ะ
เฮ้ย
เวรกรรมมันเป็นเวรอะไร
เวรกรรมตามทัน เหี้ยเอ้ย
รอไปส่งหน่อยครับไปส่งหน่อยไปส่งหน่อยครับไปส่งหน่อย
เดี๋ยวขอเก็บอันนี้แป๊บนึง
เอาเลยครับ พี่เผาเนี่ยวะ
ในทะเลทรายอ่ะ
ทะเลทราย
ขึ้นหลังเลยครับขึ้นหลัง
เจ้าของรถอยู่ไหนอ่ะ
เจ้าของรถนั่งหลังว่าไง เหี้ย
หลังเบรกไม่อยู่อ่ะ
นายไม่เห็นตรงนี้ป่ะนายมีป่ะ
ใช่ไหมเก็บป่ะเราไหมเก็บไหม
ไม่ต้องไปเผา
เปิดยังอ่ะเลิฟเปิดหรือยังอ่ะ ประเทศอ่ะ มีใครรู้ไหม
ไม่ช็อตเทโค้งไงเหี้ย ช็อตเทโค้งอ่ะ
เรื่องนี้เจ้าของรถทิ้งด้วยไอ้สัส
ตลกอ่ะ
ยังร้อน
ยังไม่ได้นอน
เหมือนกัน
ทุกวัน
เธอเยอะอย่างนั้นไม่ดี
ตามมาได้เธออ่ะ
คือ
อุ้ยยูมิ
อุ้ย
จบเลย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 
เสียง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 ไอ้เหี้ยกบเสียง
เฮ้ยแต่ขาไอ้มั่มปิด
ไม่ได้พี่ ไอ้แอนไม่งั้นเรือ
ไอ้อันงั้นเรือ
ได้พี่
โอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
โคตรซนอ่ะ ไออย่างซนอ่ะ
อ๋ออาทิตย์ใหม่นี่คือเขายังไม่จ่ายใช่ไหม โอเคพี่ ไอสัตว์เลยมึงไปเจอกูสภาดิไอเย็ดแม่มึงไปเจอกูสภาดิไอสัตว์ ฮะมึงเล่นเหี้ยนักหนาให้ไอสัตว์ มึงไปเจอกูสภาดิไอสัตว์ เฮ้ยไอมึน
พี่
มึงโดนตำรวจเรียกอ่ะ
เพิ่งมายิงตำรวจมา
ไปยิงน้ำเหี้ยอะไรอ่ะ
มันล่อผมสองอย่างนะพี่แล้วแบบมุมพอดี
มึงไปยิงเขาทำเหี้ยอะไรอ่ะ มึงหนีอะไรมาเนี่ย
พี่แคปพี่
แคปมึงยิงตำรวจ โอ้ย
พี่ขี้เกียจลงมานี่มา
เดี๋ยวนะแป๊บนึงในตัว ในเหมือนในตัวจะไม่มีร่ม
ผมมีร่มไปพร้อมผม
เฮ้ยเขียว เขียว
เมียงประเมียงประ เมียงประพี่วัน
ว่าไงจ๊ะ
ของงานล้างหลังบ้านนะ
ว่าไงสิ
พี่วันเห็นปืนหนูไหม
เห็นทำไมอ่ะ
พี่รู้ไหมว่าปืนอ่ะ มันไม่ได้มีไว้เล็ง
มันมีไว้ทำอะไร
มันมี ไป
เอาเฮียกูล้มอยู่ไอ้ควาย เอาเฮียกูล้มอยู่เฮีย work ได้เด็กเฮีย
มันส่วนกูวะ
ไอเด็กเฮีย
เฮ้ยไอ้เฮียประตูลงจอดรถก็มีเฮ้ย เนี่ย
ฟิล์มเล่นอะไรฟิล์ม
เดี๋ยวมึงขึ้นรถมา
มึงยิงมาเลยดิวมึงยิงมาเลยตกขาไปเลยตกขาไปเลย
เฮ้ย เฮียละ
ไปดิ
ล่วงปะ เอ้ยล่วง
ไอ้ควาย ไอ้ควายมึงมาดิ
โอ้โห
อือหือ
สัตว์
ดูไว้ลูก นะถอยถอย
โอ้โห
โอ้ย กูเห็นตัวนึง ไปแล้ว จังหวะนี้แหละไปแล้ว ไปแล้วดวงกันไปเลยเออเอาเลยเดี๋ยวพี่ เออเอาอีกเออนัวจัด
อันนี้เขาแย่งอะไรกันอ่ะเขามี story กันเหรอ
กูจ้องมานานแล้วตัวเนี้ยกูเห็นมานานแล้ว กูจ้องมานานแล้ว กูเนี่ยตอนตีละอุ้ยโอ้โหไปสัตว์ เฮ้ยไอเด็กเหี้ย มึงยืนทำอะไรอ่ะ หลับปะเนี่ย อะไรนะ
ยืนรอ NPC เกิด
มึงยืนรออย่างนี้เลยเหรอ
เออกูไม่หาอะไรไอ้เหี้ย
คือกูวนมาหลายรอบแล้วแล้วกูเห็นอย่างเงี้ยหลายรอบแล้วกูก็เลยงงว่า
กูงอนไง NPC กูไม่หาอะไรสัตว์
อ๋อคือมึงงอน
เออกูให้มันมาหากูบ้างไอ้เหี้ย
อ๋อมึงก็เลยจอดรอแม่งอย่างนี้เลย
รอแบบนี้แหละ
อ๋อคือมึงไม่ไปหาแม่งละอยากมาก็มาแม่งตรงเนี้ยเดี๋ยวกูขายตรงนี้ ถูกไหม
อะไรนะกูจองตรงนี้กูจองไปที่อื่นเลย
อ๋อโอเค อ๋อคือมึงจองตรงนี้ให้กูไปที่อื่น
เออไปที่อื่นเลย
โอเคเพื่อนโอเคสู้ๆสู้ๆเพื่อนได้เท่าไหร่ได้กี่เม็ดแล้วเนี่ยได้กี่เม็ดละ
สองแล้ว2 เม็ดละ
2 เม็ดละกี่นาที
เออ ชั่วโมงนึง
มึงไม่วนหาอะไรเนี่ย
เรียกขายเรื่อยๆดีกว่า
มึงไม่วนหาละกูวนหาน่ะชั่วโมงหนึ่งกูได้แค่10 เม็ดเอง
เออกูอยู่อย่างนี้แหละเหี้ยขี้เกียจขับละ
เหนื่อยเหรอ
เออกูปวดนิ้วเงี้ย
โอเค เหนื่อยเขาอยู่เฉยๆดีกว่าเขาบอก
อันนี้ดูแล้วเนี่ย
ไอ้ไม้
อุ้ยทำไมเสื้อกับมันไม่เหมือนกันนะ ตอนนั้นอ้วนไม่
โอ้โห
ก็เป็นลูกพญานามือ รังเกียจเดียดชาติกูปานี้
ชุดอะไรอ่ะ
เงียบปากกัน
นางตานี
จะได้เจอ
เนอร์มึงพาเปลี่ยนหรืออะไรเนี่ย
ไม่เปลี่ยนเองนะ
เปลี่ยนเอง
เป็นนางตานี
กูแต่งตัวเหมือนบ่าเหมือนไพร่งั้นหรือ
หนักนะ
รังเกียจเดียดฉาน
นี่หมานรกนี่เป็นอะไรกันนี่
กูก็ลูกพญานาค สามหาวมึงว่ากูหมานรกกูจะจับมึงไปโบย
ไปไหนนะ
โบย เรื่องมันช่างวุ่นวายฉันกลัวจะตายเพราะคิดถึงเธอตอนดึกอยากขอควรนอนละเมอให้เธอยอมนอนชะ
ไอ้เนอร์เขาเป็นไรอ่ะ
เป็นผีตานีเพื่อนมึงดูดิหนักแล้ว
เฮ้ยมาละ
คุณพี่
คุยเลยเนี่ย
คุณพี่ทำอะไรอยู่ดือ
โอ้ยอีสัตว์
ตัวอะไรอ่ะ
ผีตานีเพื่อน
ผีตานีอะไร
เป็นตัวอะไรอ่ะ
คุณพี่ทำอะไรอยู่ลือ
ตัวนี้ชื่อกล้วยตานีตัวนี้ชื่อปลายหวีเหี่ยว
ข้าคือแม่กาลเกต
ข้าคือแม่หญิงจันมาศคุณพี่พูดอย่างนี้ได้ยังไง
ส่งกาลเกตไปอยู่พบหน้ากันนะไอ้เหี้ย
พี่ดูดิผีตานี
ผีตาโบเฮียผีตาหี
เอาแป้งมาดิเอาแป้งมาดิกูจะขูด เอาฝาเบียร์มาดิกูจะขูดหาเลขก่อน
นี่เดินกันแล้วสตรีไทย
แม่กาลเกต ก็เป็นลูกพญานาค
กาลกินี
ไม่มี
มันไม่เห็นหรือมันตั้งใจวะ
คุณพี่
มีปัญญาที่สุด
ตลกอ่ะ
จริงพี่
ไหนวะ
จริงทุกอย่าง
มึงคุยกับคนอื่นรู้เรื่องด้วยเหรอวะ
พี่เขาเอาเงินให้ผมเอ้ยเขาผมขายปูนให้1,500ใช่ไหม2 ถุง แล้วผมจะขายให้อีก แต่เขาไม่ยอมจ่ายสักทีอ่ะพี่ต้องจ่ายให้เขาไหมเนี่ย
ยังไงวะดุกขออีกทีได้ไหม
ผมก็ฟังไม่รู้เรื่อง มึงเล่าวกไปวนมาไอ้เหี้ย
ขอใหม่ได้ไหมน้องไม่ได้กวนตีนนะ
ขายปูนให้เขาเขายังไม่จ่ายผมให้ผมเลย
พี่ขายปูนให้เขา
ผมขายปูนให้เขา
เราขายปูนให้เขาแต่เขาไม่ยอมจ่าย
งงว่ะอะไรก็ไม่รู้น่ะ
มึงงงจริง
มึงอะงง
มึงงงจริงกูเชื่อแล้วมึงงงจริง
ตะกี้โดนเลวิดอะ
อ๋อเลวินมาขายเหรอ
เขาไม่ได้เสียยานะแต่หมายถึงว่า เลวิดมาเยอะ
โอ้ เค้กทำทำไม
เดี๋ยวไม่อยู่พี่
อุ้ยชิปอี้เลยเพิ่งสอควันขึ้นเลย
กูให้มึงชนมั้งไอ้เหี้ย ตะกี้
อุ้ย
เออดี
ตาย เอาพี่ยูมีตาย
กูดีตายอีสันดาน
ดีไอ้เหี้ยดีดีดีทั้งนั้น
ทุเรศ
โอ้ย
<laughs>
ดูดิดูหน้าดิ โคตรน่ากลัวเลย
อุ้ย ช้างครับช้าง
ครับ
ช้างพอจะมีแบงค์ค่ายไหมครับ ตรงอะไรเงี้ย
ช่างยังขำช่างยังหลุด
ไม่ไหวนะ
ช่างยังหลุดอะดูดิ
เอาเอง
ช่างยังหลุดอะ
ไปเที่ยวหน่อยเร็ว เอ๊ะเฮ้
มากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆเลย
เว้ยเบบี
เบบีอะไรวะ
เบบีดูเรือดำน้ำ
สวัสดีชาวโลก
ตกใจ
ชาวโลก
มาจากอวกาศพี่อันนี้
ไอ้เหี้ยนี่เขาดูหนังมากไปนะไอ้สัตว์
เอามาเกดอนวันโลกาวินาศพี่
นายมีเบลเลอร์กี่คันเราอยากรู้
คันเดียว
อย่าเก๋าถ้าน้ำตา ยังอยู่
10:45
เราอยากรู้ว่า
น้ำตาน้องเอา
อา
สอง
แก้ม
ตรงนี้เหมือนมึงเลยยังไม่ได้นอน เนี่ยเขาว่าคนง่วงนอนแม่งมักจะพูดไปเรื่อยจริง
เวลาย้ำเตือนว่าได้เวลานอน
ไอ้เคมีไอดีบ้านน้อง
เนี่ยเรียกอะไรเรียกอะไร อย่าป้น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 
522ไม่ต้องเฮือหรอกไอ้เค้กมันโง่
มึงดูมึงเห็นบี